สวัสดีครับ ผมชื่อดาวิด อายุ 64 ปี หลังจากผ่าตัดต่อมลูกหมาก ผมมีปัญหากลั้นปัสสาวะไม่อยู่เป็นบางครั้ง โดยเฉพาะเวลาที่ออกแรง ผมอยู่ที่กรุงเทพมาได้1 เดือนแล้ว ผมได้รับผลลัพธ์ที่ดีขึ้น สถานการณ์ก็ดีขึ้น ผมสังเกตเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงดีขึ้น อาการสูญเสียของผมลดลงมาก ผมหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับคลินิกที่สามารถแก้ปัญหาระบบทางเดินปัสสาวะของผมได้ และผมก็เห็นว่ามีเขียนไว้ในเว็บไซต์ ว่าคุณก็รักษาระบบทางเดินปัสสาวะด้วยเช่นกัน ผมได้พบกับคุณหมอ ซึ่งเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมาก ท่านให้คำแนะนำที่ดีและเป็นกันเองมากทำให้ผมรู้สึกสบายใจ และผมต้องขอพูดอีกอย่างหนึ่งการรักษานี้ที่เราทำกันยังส่งผลดีต่อสมรรถภาพทางเพศของผมด้วย ซึ่งดีขึ้นมาก ผมมาที่นี่เพราะปัญหาอีกอย่างหนึ่งแต่กลับได้ผลลัพธ์ดีขึ้นถึง2อย่าง อย่างแรกคือเรื่องสมรรถภาพทางเพศที่ดีขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้ก็พอไปได้บ้าง แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว ส่วนเรื่องกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมกังวลมากที่สุด ตอนนี้ก็ดีขึ้นเหมือนกัน ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณการรักษานี้เลย คุณหมอเก่งมาก ผมพูดไปก่อนหน้านี้แล้ว เพราะผมอ่านในเว็บไซต์ว่าที่นี่รักษาปัญหาเกี่ยวกับระบบปัสสาวะ ผมเลือกที่จะเข้ารับการรักษานี้ เพราะใครที่มีปัญหาเรื่องกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ แม้จะเป็นแค่บางครั้ง ก็จะรู้ว่าชีวิตมันไม่ง่ายเลย มันเป็นชีวิตที่ต้องระวังตลอดเวลา กลัวว่าจะไม่โอเคกับตัวเองและกับคนอื่นด้วย และนั่นแหละคือเหตุผลที่คนเราตัดสินใจทำสิ่งเหล่านี้ เพราะอยากจะปรับปรุงสภาพของตัวเองให้ดีขึ้น ผมอยากแนะนำให้คนที่มีปัญหาเหมือนผมมาพบคุณหมอท่านนี้ดูครับ เพราะท่านเป็นคนดีและเป็นคนที่ใส่ใจ อยากให้คุณดีขึ้น อยากช่วยให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น เหมือนกับผม เพราะว่านอกจากนั้นแล้วยังมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในอีกด้านหนึ่งด้วย ผมคิดว่ามันทำให้รู้สึกดีนะ ดังนั้นผมเหมือนได้ประโยชน์2ต่อในครั้งเดียว
EEU Clinic ปรับสมดุลด้วยวิธีธรรมชาติเน้นสมดุลชายและหญิง